สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเครื่องโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับผม เรามาดูพอร์ตแต่ละพอร์ตของเครื่องมาเลยนะครับ อันนี้เป็นแท็บเล็ตของ Fujitsu นะครับ ส่วนพอร์ตนะครับผม ข้างนี้จะมีพอร์ต USB สอง พอร์ต แล้วก็พอร์ต HDMI หนึ่ง พอร์ตนะครับ พอร์ตหูฟังแล้วก็พอร์ตไมค์นะครับผมสำหรับหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้ว ความละเอียดจออยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับ CPU ตัวนี้จะเป็น CPU Core i ห้า ครับ Gen สาม นะครับผม ความเร็ว CPU จะอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ GHz นะครับผม Ram สี่ กิก DDR3 นะครับผม มาพร้อมกับ SSD หกสิบสี่ กิก นะครับ เครื่องนี้มีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนของ docking นะครับ นี่จะเป็นที่เสียบสายอะแดปเตอร์นะครับผม ตัวเครื่องก็จะก็จะมีนะครับอยู่ข้างๆครับสำหรับตัว docking นะครับผม พอร์ตจะมีพอร์ต LAN แล้วก็พอร์ต VGA นะครับข้างนี้จะเป็น USB ทั้ง สาม พอร์ตเลยนะครับ มีขาตั้งอย่างนี้ครับ อย่างนี้เลยนะครับผม และอีกอย่างนะครับ มีปากกาให้ด้วยนะครับ เป็นปากกามีถ่านนะครับผม ถ้าถ่านหมดก็สามารถเปลี่ยนถ่านได้นะครับผม ลื่นๆนะครับผม แล้วก็มีสายอะแดปเตอร์นะครับ แถมให้ด้วยนะครับผม ตัวเครื่องนี้ราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อีกคำถามหนึ่งครับที่พบกันบ่อยนะครับผมเล่นเกมได้ไหมครับสำหรับเครื่องนี้ผมลองแล้วนะครับผมเป็นเกมสเปคไม่สูงมากครับ เป็น PUBG MOBLIE เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอตอนเล่นเกมนะครับ เครื่องนี้สำหรับตัวเครื่องนะครับผมมีแบตเตอรี่ครับผมถ้าถอดออกมาแล้วนะครับถ้าถอดจะออกจากอะแดปเตอร์นะครับผมจะใช้งานประมาณบวกลบ สามสิบ นาทีนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่ตัวเครื่องนี้นะครับ ก็มันก็เครื่องมันก็ใช้งานมาพอประมาณแล้วครับผมก็ตามสภาพครับแบตเตอรี่ก็พอใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็อย่างนะครับผมสามารถต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเล่นในตัวได้เลยนะครับผม
แล้วเกมที่เราจะ test วันนี้นะครับ ก็คือเกม PUBG MOBLIE นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม แต่ก็ไม่ลื่นมากครับ เรามาดูในส่วนของตัวเกมกันบ้างนะครับ ในราคาแค่นี้ผมว่าคุ้มแล้วนะครับผม ถือว่าเล่นได้ครับ ในระดับหนึ่ง ประมาณ ยี่สิบ เฟรมครับผม ประมาณ ยี่สิบ frame rate ได้ครับ โอ้ เรียบร้อย